เราสัมผัสแล้วว่าเรามีชีวิตอยู่ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ สิ่งที่เรากำลังฝึกฝนนี้คือการสั่นสะเทือนความรู้สึกจากภายในเข้าสู่จิตวิญญาณที่สงบสุข ซึ่งจะทำให้หัวใจของเราเบิกบานอย่างแท้จริง ไร้ขอบเขต ไร้พรมแดน เป็นสัจธรรมของชีวิตและจักรวาล เราคือจิตวิญญาณอันไร้ขอบเขตและมีคุณค่า เราไม่ด้อยไปกว่าจิตวิญญาณดวงอื่นเลย ในโลกนี้เรากำลังรู้ซึ้งถึงตัวตนของเรา เราที่เป็นมนุษย์ตระหนักรู้ถึงความจริงแท้ของดวงวิญญาณ ดังที่เรามักบอกกับตัวตนตัวเองอยู่เสมอว่า เราใช้ชีวิตเพื่อหาประสบการณ์ให้กับจิตวิญญาณของเรา เรากำลังเข้าถึงภารกิจที่มั่งคั่งร่ำรวย กฎแห่งแรงดึงดูดอย่างลึกซึ้ง และกฎแห่งความโชคดี จงรู้สึกอยู่เสมอว่าเรากำลังเข้าสู่สภาวะแห่งชีวิตที่เจิดจ้า เป็นแสงสว่างให้จิตวิญญาณที่ได้รับการปลดปล่อย เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะรู้สึกถึงความเป็นนิรันดร์ พวกเราคือธาตุรู้ เราคือจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ เราคือสนามพลังงานแห่งความตระหนักรู้อันสูงส่ง เมื่อเราเข้าใจสมาธิจากวิญญาณของเรา เราจะรู้สึกถึงจิตวิญญาณของเราที่อิ่มเอมและมีความสุข